กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผม HuwFu แล้ววันนี้ก็อยู่กันในรายการซับเอาอะไรมาให้พี่ดูเจอกันทุกวันจันทร์นะครับหลัง5โมงเย็น5โมงเย็นนั่นแหละไม่ใช่หลังคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่น้องๆ supporter นั้นได้ส่งคลิปตลกหรืออาจจะไม่ตลกหรืออาจจะไม่มีอะไรเรามาดูกันว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันจะสนุกฮาหรือจะไม่มีอะไรเลยหรือจะงงๆนะครับเราก็จะไปรับชมรับฟังก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งหรือจะสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนก็ได้เช่นกันขอบคุณมากนะครับเอาละถ้าพร้อมกันเราไปดูคลิปแรกกันเลยไปฮะ สะกดผิดนะ XD หมาฮะเหมือนหมาจะข้ามว่า hello ไอ้หมาเหี้ย จากจะได้กลับไม่ได้ซะแล้วอยู่ยาว ตอนแรกอย่างนี้
เดินฟุตบาทเมืองไทย
ฟุตบาทเมืองไทย
มีความสุขขนาดไหน
อ่ะฮะ
ไปดู มีความเป็นธรรมชาติ
มีความเป็นธรรมชาติ
เหมือนเดินป่าเลย แฮ่ ได้ดูแลสุขภาพ
ได้ดูแลสุขภาพ เฮ้ยเย็ดแค่คิดไม่ถึง
ถ้าตัวใหญ่เดินผ่านไม่ได้นะ ได้ฝึกการทรงตัว
เนี่ยได้ฝึกการทรงตัว
ได้ฝึกการหลบหลีก
อ่าฮะ ได้ฝึกการหลบหลีก เหี้ยอะไรเนี่ย
เหยียบแอ่งน้ำที เหมือนได้เล่นสงกรานต์ สดชื่นก่อนเข้าบ้าน เปียก แล้วสบายใจ
Very good อ่ะฮะ
ขึ้นรถเมล์กลับบ้านดีกว่า
อ่ะฮะ
บาย อ้าว ไม่ทัน
รถไม่จอดรับด้วย คลิปนี้ได้ชอบคลิปต่อไปเลย อ่ะฮะ จีซูกำลังจะโชว์แหวนให้แฟนคลับดูแต่ลืมใส่แหวนมา ในมันนิ้วกลาง Holy shit Holy shit โชว์แหวนนี่ไงอุ๊บ เลิกหลักดี ต่อไป อะไรอีกอะ
เขาบอกว่าอาหารนั้นเป็นมงคลนะครับ
อาหารมงคล
เราควรจะทานตอนที่พระฉันเสร็จเขาเรียกว่าทานเดนพระนะเขาบอกว่า
อ่าฮะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ทานของที่เป็นมงคลนะ
หนมชั้น
ทานทองหยิบจะได้หยิบทอง ทานทองหยอดจะได้หยอดทอง
อ่า อ่า
ทานฝอยทอง
อ่า
ทองจะมาเป็นระยะระยะไม่ขาดสาย ทานเม็ดขนุนจะมีสิ่งที่หนุนนำ
อืม อืม
ทานขนมชั้นจะเป็นคนเหนือชั้น ถ้าทานหมดนี่นะเบาหวานแดกครับผม
ใช่โอ้โหถ้ากินหมดนี่เบาหวานแดกจริง เอาเรื่อง
เพื่อนสมาชิกนะครับสอบถามกันมามากเหลือเกินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือคลิปที่รถกระบะชนรถเลมโบกินี่สีแดงนะครับเพื่อนๆหลายคนถามผมว่าคลิปนี้นะครับใครถูกนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับดูไม่ยากเลยนะครับต่อให้ไม่ใช่นักกฎหมายก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าใครถูกเบื้องต้นนะครับ
อ่า เออ อืม เออ
รถกระบะถูกนะครับส่วนรถเลมโบกินี่แพงขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิก
ใช่ ฮะเดี๋ยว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 
นะครับสอบถามกันมามากเหลือเกินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือคลิปที่รถกระบะชนรถเลมโบกินี่สีแดงนะครับเพื่อนๆหลายคนถามผมว่าคลิปนี้นะครับใครถูกนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับดูไม่ยากเลยนะครับต่อให้ไม่ใช่นักกฎหมายก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าใครถูกเบื้องต้นนะครับรถกระบะถูกนะครับส่วนรถเลมโบกินี่แพงขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ถูก เออรถกระบะถูกรถบนแลมโบกินี่แพงครับขอบคุณครับ
ที่รักขอดูรูปแฟนเก่าหน่อยได้ไหมอะ
อ่าฮะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่จริงอะใครๆก็เก็บรูปแฟนเก่าไว้ทั้งนั้นแหละขนาดเรายังเก็บไว้เลย
ก็บอกว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเขาอ่ะเราลบทิ้งไปหมดแล้ว
อ้าว เออ
แค่นี้ก็ขอดูไม่ได้หรอ
ก็บอกว่าไม่มีทำไมไม่เชื่อ
เอา
อะไรเนี่ยยังจะโกหกอีกเธอยังลืมเขาไม่ได้ใช่ปะเอามาดูเลย
เออ เอา
สรุปจะดูจริงๆใช่ปะ
อืม
เออ ดี อ่าฮะถึงกับงง เออเออเอสเอส โอ้โห หมัดหนักใช้ได้เลยเนี่ย เออ งงเลยเอาไอ้เด็กเหี้ยหมัดหนักใช้ได้เลยหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวไอ้น้ำอัดลมบังเฮ้ย มึงใช่ไหมอ้าวน้ำโค้กจะเอาเปล่า เฮ้ยเอาเปล่า เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่า เอาเริ่มถอยห่างเริ่มถอยห่าง กูว่าแล้ว อย่าหาทำโอเคครับผมก็ถึงเวลา โอเคครับผมก็ถึงเวลาสมควรแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่กด support ช่องไลน์เอ้ยช่วยขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสมัครสมาชิกของช่องนี้ด้วยขอบคุณมากนะครับเอาไว้เจอกัน EP หน้า